Too ấy, tuổi, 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 tuổi โอเคคอมแคสส่วนตัวเก่งจ้าจะได้เราจะไปฆ่าเราจะไปฆ่าแวนฝั่งนั้นแวนฝั่งนั้นคือซื้อกีดาไงคุณไอซ์ระวังม้านะจ๊ะถ้าไหวสามคนก็ไปเลยเพื่เคลียร์คลล่างก่อนฮะ กนระวังจ้าเติร์นตีไทยปั่มเหรอมันมีคำว่าตีไทยปัอมด้วยเหรอ either, นอกจากตีไทตัวมมช่วยมาเติมเพื่อน <sl> <ward> er หน่อยมาเติมเพื่อน <have S 1> หน่อย <c oughs> เอ้ยยังไงฮะสวยสวยสวยเาสามัคคีกันมากเลยคุณยอนเอาป้อมบนดีไหม

เอ้ยไม่ได้ตั้งใจแย่งบัฟน,นะไม่จะเอานะรอ,องแวนระวังแวนทุกคนระวังแวนแวนเกิดนะจ๊ะคน แหวนใส่ก้านไหนแม่เจ็ดใบเลือดเด้งเต็มหลอดชนะระวังไม่มีตันด้วยไงโอ้โหทำไมมาเรื่เต็มอ่ะต้องการระวัง มามามาจเย็นทุกคนจะพูดไปเดียวเดียวกับใครดิสวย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 รุยรุ่ยุรย Defeated an enemy! <laughs> has oh. a tower! <laughs> has appeared! Prepare for the final battle! Your team has destroyed a tower. Ultimate, your team That's has to destroyed a tower. ป๋อป๊ามป๊มโอ้โหโอเคจบชนะลูกเพจอ่ะแต่ว่าฝั่งเราก็เป็นลูกเพจนะงง